สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณออน
วันนี้ค่ะออนมีคำถามค่ะเพราะว่าเพื่อนของออนนะคะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นบ่อยๆเลยค่ะก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเหรอคะแล้วถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยจะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ
พวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการทำงานของหูชั้นในที่ผิดปกติ กลุ่มพวกนี้ไม่อันตรายนะคะ แต่เป็นที่มาของอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ที่พบบ่อยเลยนะคะ ก็คือตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน เราจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นวินาที โดยทั่วไปไม่เกินหนึ่งนาที แล้วก็เกิดขึ้นทันทีทันใดขณะที่เราขยับศีรษะ ส่วนโรคน้ำในหูเนี่ยลักษณะเวียนหัวเนี่ยก็จะหมุนนานนะคะ หมุนนานเกิน ยี่สิบ นาที หรือนานเป็นชั่วโมงได้เลย ส่วนเส้นประสาทการทรงตัวอักเสบนั้น สาเหตุก็เกิดจากการอักเสบติดเชื้อไวรัส แล้วลามเข้าไปที่หูชั้นใน ทำให้มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน อันนี้จะหมุนนานเป็นวัน แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนรุนแรง
แล้วเราจะมีวิธีรักษายังไงได้บ้างล่ะคะคุณหมอ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุอะค่ะ ถ้าเป็นตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน เราก็ต้องเคลื่อนตะกอนอันนั้นน่ะให้กลับเข้าสู่ที่ โดยการหมุนศีรษะและการกายภาพ ส่วนถ้าเป็นโรคของน้ำในหูไม่เท่ากัน เราก็ต้องปรับสมดุลของน้ำในหู โดยการให้ยาขับปัสสาวะเพื่อลดระดับน้ำในหู
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ